หามันว่ามันอยู่ไหน
ไอ้ห่ามันทุก24 ชั่วโมงไม่รู้มันอยู่ไหนได้ยังไง
ชิบหายหา24ที่ไหนล่ะ มันเพิ่งจะตอบกลับมาเพิ่งจะตอบกลับมาเนี่ย
อีดอก ตัวแทบจะติดกันเลยเนาะไม่ติดกับเมียเลยเนาะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ไอ้ตั้มนะชิบหายนั่งอยู่
ขนาดเขามีผัวอยู่ยังไปนั่งแทรกอยู่กับเขาได้
อื้อหือ
มึงก็พูดไปด้วยก้ามจะตบให้เขาไปหาอีปางเขาไปหาไอ้ตั้ม
อีโมมาเร็วๆ
เห็นโพสต์ขายโทรศัพท์ไอ้ตั้มเมื่อคืนนะชิบหาย
บอกอีโมซื้อไป1,000
คนละเครื่องเครื่อง
อีเครื่องที่มันเอาไปจำนำน่ะ
ที่มันใช้อยู่ทุกวันนะ
บอกอีปาว่าอีโมไปถ่ายออกไป1,000มันจะได้ไม่ต้องไปตัดดอกให้เขา อีโมมันจะซื้อมาแย่หีเล่นผัวมันไม่ชอบอยู่บ้าน มันไม่มีอะไรแย่หีเล่น
หัวไปไหนอะ
ผัวมันก็ไปหาอีปาไง
หัวอยู่ข้างบ้านนั่นแหละ
อะไร ผัวใครอยู่ข้างบ้านผัวอีมุกก็เหรอ
ซ้อมกับเธออยู่
ว่า ไอ้ตอมพูดไปพูดแล้วพ่อมึงอะ
พ่อ
ไปเอามาดูไป
ไม่มี
มันไม่พูดเลย
ป๊าบ ไอ้ยา
ไป
ทำไมเกมนี้มันยากจังเลย เวลาลื่นโทรศัพท์มันก็ ลื่นไม่ง่ายเลย สักนิดเดียว
นะแกไม่เข้าไปมันจะรู้ทำไมว่า
ผมเพิ่งจะออกมามันเข้าไป
ห้ามโดนเส้นนะ ถึงหมายเส้นตัวเองอะ แล้วเส้นตัวเองมันตายเลย
ปั๊บ
ตัวเส้นในเพื่อนได้
จำได้รถเมล์นี่มา เราได้รถจำได้รถเมล์นี่มาแล้ว
ไอ้ตำได้เสร็จเลี้ยงก็คือเสร็จเลี้ยง
อีหมู
มันจะเส้นนี้ได้ปะ ไอ้เพื่อน
มันคิดว่าจะ
ปั๊บ เกมนี้เล่นยากไปหน่อย เพื่อนมึง จะหายอะไรวะเนี่ย อยากเย็น ไอ้เพื่อนมันอะไรกันเนี่ย ไหนๆแย่งมาเลย แย่ง แย่ง
เอาย่างเอาป่ะ
ฮะเอา
ฮะ
เอา
แ
บอกว่าเดี๋ยวไปจ่าย
แล้วก็ด่า
ไม่ด่าหรอก
ไหน
บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นไปจ่าย
ว่าจะ
ไป ก็เดี๋ยวพี่ลุงกลับเดี๋ยวก็ไปจ่ายบอกมัน แต่เรื่องเลอะ
มา กูบอกว่าเอามากินกับพี่เจแล้วจบ
อืม รู้เรื่องหนูจะบอกมัน
ว่าพี่ก้านบอกว่าเดี๋ยว
เออบอกว่าพี่เขากลับเดี๋ยวเขามาจ่าย25พอนะ
พอลุงกลับ เล่นเหรอ
อืมเขาตามไปกูตบให้คว่ำสัตว์เนี่ย
ไม่โดน
เตยจะต่อยแขนตอมนี่แหละ
ฮะ
เตยจะต่อยแขนตอม
โอ้ย ผมยอมแล้วครับ ยังไม่ยอมหรอกเว้ยฮะ
ไม่เป็น
จะยอมไหม
ไม่
ถ้าแกไม่ยอมมันฉันยอมเอง
ไม่
อ่ะฉันยอมแหละ
เห็นไหมว่าเธอถ่ายวิดีโอเธอถ่าย
นี่ สมัยจริงด้วย
ไอ้ตั้มอย่าพูดดิเยอะ ไม่อยากได้ยินเสียงคน